สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวกบสิมาอัปเดตงัวน้อยให้พี่น้องเบิ่งได้อจ้ะ นี่แม่เพิ่นนะคะนะ นี่จ้า ลูกชายหล่า ลูกชายหล่าน้องคริสต์มาส น้องกองได้จ้ะตั้งชื่อให้ว่าน้องคริสต์มาส เพิ่นเกิดวันที่ 25 ธันวาเลยค่ะ เกิดวันที่ 25 ธันวา น้องกองเลยว่า มื้อคริสต์มาสพอดี ตั้งชื่อน้องคริสต์มาสเลย เพิ่นบ่ลุกแล้วจ้ะตอนนี้ เพิ่นได้ 12 มื้อแล้วเด้อจ้ะ 12 วัน แล่นหันแล้วเด้อค่ะ ยามมื้อเช้าปล่อยออกไปข้างนอกนี่แล่นว่าซั่น แม่เพิ่นชื่อเดียวดาย พอซื้อมาตอนแรกมีงัวตัวเดียวนะคะ เพิ่นก็ให้ลูกงามอยู่เด้พี่น้อง ลุกแม่บักละ แม่สิเหยียบเด้อ ออกมาตอนแรกจะเป็นออกดำๆจังหน่อยเด้อค่ะเนาะ นี่เพิ่นออกกันสีคล้ายๆแม่เพิ่นละ ออกมาเมื่อแรกเป็นดำๆ สาวกบตกใจว่า อ้าว งัวคือเป็นสีนี้ เดี๋ยวนี้สีคล้ายแม่เนาะค่ะ ตาก็ตาคือตาพ่อเนาะค่ะเนาะ ลูกเจ้าทรัพย์ พ่อเพิ่นเนาะค่ะ 12 วันแล้วครับ น้องคริสต์มาส เพิ่นบ่ยอมลุกเลยค่ะ สาวกบมาตอนเพิ่นบ่ลุกเนาะจ้ะ เพิ่นเด้อจ้ะ หมู่เพิ่น แต่ว่างัวมีอันสองตัวส่ำนั้นล่ะเด้อค่ะพี่น้อง สาวกบก็มาอัปเดตอันงัวน้อยให้พี่น้องเบิ่งสั้นๆแค่นี้เด้อค่ะ คลิปนี้ค่ะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวกบพาลุยแหลกนำเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชมสาวกบเด้อค่ะพี่น้อง ลาไปก่อนค่ะ มื้อนี้สวัสดีจ้า